เธอยิ้มมาก็ทำให้ใจของฉันเหมือนกับดอกไม้งามที่ผลิบานอยู่ข้างในหัวใจฉันรักเธออยากทำให้เธอนั้นมีความสุขทั้งกายใจให้แข็งแรงสดใส ขอเคียงข้างเธอไม่ห่างอยากอยู่ข้างๆเธอไม่ว่านานแค่ไหน I just want you to have a happy health ฉันเองจะขอดูแลให้เธอสุขกายสบายใจ Happy Health ให้เธอได้มีความสดใสจิตใจเบิกบาน มีร่างกายแข็งแรง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ อองฟอง Happy Health ค่ะ รายการที่จะทำให้ลูกรักของคุณสุขภาพดี มีความสุข แบบกายสดใส ใจเบิกบาน พัฒนาการสมวัย และอนามัยชนะเลิศค่ะ ซึ่งวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของอนามัยชนะเลิศค่ะ อนามัยชนะเลิศก็คือความไม่มีโรคภัย ลูกน้อยแข็งแรงทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจ รวมทั้งอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยค่ะ และเพื่อให้ลูกรักมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ วัคซีนถือเป็นตัวช่วยที่จะปกป้องลูกน้อยจากโรคร้ายต่างๆ เราไปดูกันสิคะว่าคุณแม่นั้นมีความคิดและก็มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวัคซีนค่ะ
ก็ตามที่ ตามตารางฉีดนัดฉีดวัคซีนนะคะของเด็ก ก็มีวัควัคซีนบาดทะยัก ไอกรนคอตีบวัณโรคแบบนี้ค่ะวัคซีนทางเลือก ยังค่ะ
เอ่อตามตามคอร์สของโรงพยาบาลนะคะก็ตัวสุดท้ายก็เป็นคางทูมหัดเยอรมัน ไวรัสตับอักเสบ เอ บี วัคซีนทางเลือกใช้ตัวที่เราเพิ่มเข้ามาได้ใช่ไหมคะวัคซีนโรตาแล้วก็ ไอ พี ดี เยื่อหุ้มสมองอักเสบก็ฉีดค่ะ
ฉีดเป็นเดือนค่ะฉีดทุกๆเดือนเดือนเว้นเดือนฉีดไวรัสตับอักเสบบี วัณโรคแล้วก็หัด
ฉีดตั้งแต่แรกเกิดนะคะแล้วก็ครบคอร์สเพราะว่ามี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 ตารางของการรับวัคซีนที่ชัดเจนแล้วก็มีทั้งวัคซีนเสริมที่เป็นพวกไข้สมองอักเสบ
ก็ตาม step ที่คุณหมอบอกแล้วแต่แรกเกิดมาจะมีวัคซีนที่อะไรนะไข้หวัดใหญ่ โปลิโอก็ตามที่คุณหมอแนะนำเลยครับ ไม่เคยขาด
โอ้ยวัคซีนทางเลือกคุณแม่คุณแม่ไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะ
วัคซีนตามที่ตามช่วงอายุของเด็กแต่ละวัยนะคะที่ควรจะได้รับแต่ว่าก็จะมีวัคซีนเสริมเรื่องไข้หวัดใหญ่เพราะว่าจะมี พวกไข้หวัดใหญ่อะไรนะสายพันธุ์ใหม่อะไรพวกนี้ค่ะก็จะมีเสริมเข้ามาเยอะ
ตั้งแต่แรกเกิดค่ะ ก็คือจะฉีดตามแพ็กเกจของคุณหมอมาเรื่อยๆเลย แรกเกิดก็จะมีพวกวัคโรต้า มีโรต้าแล้วก็พวกวัคซีนไข้ไข้หวัด หัดเยอรมันคางทูมโปลิโอ
ทุกคนจะได้รับวัคซีนเหมือนกันหมดนะคะ ของหนูก็จะมีวัคซีนเสริมจากที่อื่นก็จะมีฮิป โรตา ไอ พี ดี ไข้หวัดใหญ่ อีสุกอีใส ทุกอย่างที่หมอแนะนำเนี่ยของเราจะฉีดหมดแม้กระทั่งไข้สมองอักเสบ
คุณแม่บางท่านก็รู้จักบางท่านก็ไม่รู้จักนะคะสำหรับวัคซีนทางเลือก แต่ว่าเราไปฟังคำแนะนำจากผู้รู้กันดีกว่าค่ะ พบกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงธัญวี ภูธนกิจผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในช่วง Health Talk ค่ะ
วัคซีนก็เป็นเครื่องมือที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ยเจ็บป่วยนะคะ วัคซีนก็จะเป็นวัคซีนที่มีหลายๆชนิดในเหมาะสมกับเด็กในแต่ละวัยนะคะ วัคซีนที่เราคัดเลือกมาสำหรับการให้กับเด็กเนี่ยก็จะเลือกวัคซีนที่มีความปลอดภัย แล้วก็โรคที่พบได้บ่อยรวมทั้งคุ้มทุนด้วยนะคะ สำหรับวัคซีนพื้นฐานก็คือหมายถึงวัคซีนที่ทางรัฐบาลเนี่ยจะจัดให้กับเด็กทุกคนนะคะ ซึ่งที่จะมีฉีดกันเยอะๆก็คือในช่วงสองขวบปีแรกนะคะ ก็จะมีวัคซีนป้องกันตับอักเสบ บี วัคซีนป้องกันคอตีบไอกรนบาดทะยัก ไข้สมองอักเสบ หัดหัดเยอรมันคางทูม ซึ่งเป็นโรคที่ยังพบบ่อยอยู่ในประเทศไทยนะคะ สำหรับวัคซีนทางเลือกก็จะเป็นวัคซีนที่ ใช้สำหรับป้องกันโรคหลายๆชนิดนะคะ แต่ว่าเป็นวัคซีนที่ยังไม่ไม่สามารถจะจัดให้กับเด็กทุกคน ซึ่งพ่อแม่ก็จะต้องพิจารณาดูความเหมาะสมสำหรับลูกแต่ละคน รวมทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ สำหรับวัคซีนทางเลือกที่แนะนำสำหรับเด็กในช่วงขวบปีแรกนะคะ ก็จะมีวัคซีนในเรื่องของป้องกันท้องเสียจากเชื้อโรต้านะคะที่ทำให้เกิดท้องเสียในช่วงเด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปีนะคะ ถ้าเป็นภาษาที่เรารู้จักกันในช่วงที่เด็กในช่วงอายุใกล้ๆขวบเนี่ยเราก็จะบอกว่าเป็นท้องเสียยืดตัวนะคะ ส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกิดจากไวรัสโรตาที่ทำให้เกิดท้องเสียได้บ่อยในเด็กนะคะ เนื่องจากว่าในเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นในเด็กเกือบทุกเกือบทุกบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่เลี้ยงสะอาดหรือว่าเลี้ยงยังไงเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสโรตาได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็พบได้บ่อยนะคะ เด็กบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็น ไม่มากนะคะ สองสาม วันอาการดีขึ้น แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีอาการอาเจียนเยอะท้องเสียเยอะจนถึงกับต้องให้น้ำเกลือค่ะ แล้วก็มีวัคซีนป้องกันไข้สมองอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อฮิปหรือว่าเชื้อ ไอ พี ดี นะคะ ซึ่งเป็นวัคซีนที่เหมาะกับในช่วงขวบแรก สำหรับในช่วง สอง ขวบปีแรกนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีก็จะเป็นวัคซีนในเรื่องของตับอักเสบ เอ แล้วก็วัคซีนอีสุกอีใสอะค่ะวัคซีนพื้นฐานแล้วก็วัคซีนทางเลือกนะคะ ก็จะมีตารางการฉีดเนี่ยแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงวัยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวัคซีนในเด็กเนี่ยจะเน้นฉีดในช่วง สอง ขวบปีแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการฉีดกระตุ้นเพื่อให้ภูมิเนี่ยมั่นใจว่าภูมิยังสูงอยู่เป็นระยะระยะนะคะในช่วงในช่วง ห้า ขวบปีแรกอะค่ะ วัคซีนทางเลือกเนี่ยนะคะก็ จำเป็นสำหรับเด็กทุกคนหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็หมายถึงว่าวัคซีนเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับเด็กที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเด็กบางคนเนี่ยอาจจะต้องไปเนอร์เซอรี่ตั้งแต่เด็กๆไปอยู่รวมกันในเด็กที่วัยใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงในการติดโรคที่พบได้บ่อยๆ เช่นในเรื่องของท้องเสียโรต้าหรือว่าในเรื่องของ เยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่าปอดบวมในกลุ่มนี้ก็พิจารณาที่จะให้วัคซีนได้มากขึ้นนะคะ หรือว่าในในช่วงที่มีการระบาดนะคะ วัคซีนบางอย่างถึงแม้ว่าจะเป็นวัคซีนทางเลือก เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ พ่อแม่ก็ควรจะพิจารณาให้เพื่อจะช่วยป้องกันลูกจากโรคติดต่อต่างๆนะคะ ก็ในในการดูแลเด็กในช่วง สอง ขวบปีแรกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มีโอกาสจะไปพบคุณหมอได้ในหลาย ๆ ครั้งนะคะ ก็สามารถจะปรึกษาคุณหมอได้ว่าวัคซีนอะไรที่เหมาะกับเด็กในแต่ละช่วงวัยนะคะ รวมทั้งสมุดที่ได้รับในตอนที่แรกเกิดก็จะมีคำแนะนำเบื้องต้นนะคะ ว่าวัคซีนในช่วง ห้า ขวบปีแรกที่เด็กควรจะได้รับเนี่ยมีวัคซีนอะไรบ้าง แล้วก็ควรจะได้รับในช่วงอายุเท่าไหร่อะค่ะ ในการดูแลเด็กนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กมีอาการป่วยเนี่ยก็สามารถสังเกตได้ง่ายๆ เช่นเด็กอาจจะกินน้อยลง หรือว่ามีอาการงอแง หรือว่านอนไม่ต่อเนื่องนะคะ ลักษณะที่สำคัญที่คุณแม่ควรจะดูแลได้ก็คือในเรื่องของไข้นะคะ ถ้าเด็กเริ่มมีอาการป่วยเนี่ยในเรื่องการดูแลไข้เป็นเรื่องสำคัญมากในเด็กในช่วง ห้า ขวบปีแรก เนื่องจากว่าถ้ามีไข้แล้วในช่วง ห้า ขวบปีแรกเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดไข้สูงแล้วชักได้นะคะ ดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยคุณแม่ควรจะมีประหลอดในการวัดไข้นะคะ ถ้าลูกมีไข้เนี่ยพื้นฐานควรจะต้องรีบเช็ดตัวเพื่อจะระบายความร้อนนะคะ แล้วก็ควรจะมีในเรื่องของยาลดไข้เนี่ยประจำบ้านไว้เพื่อจะลดไข้ในเบื้องต้นก่อนในช่วงที่จะพาลูกไปตรวจกับ คุณหมอนะคะ ในเรื่องของอาการเจ็บป่วยของเด็กนะคะ ในเรื่องของไข้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสัมผัสตัวลูกแล้วรู้สึกว่าตัวอุ่นๆนะคะ หรือว่าร้อนเนี่ยก็ควรจะ ใช้ประหลอดวัดไข้นะคะ ในเด็กก็สามารถวัดได้ทางรักแร้เพื่อจะดูว่ามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นหรือเปล่านะคะ โดยทั่วไปเนี่ยถ้า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กจะตัวอุ่นกว่าผู้ใหญ่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจับดูแล้วสัมผัสดูแล้วรู้สึกว่าร้อนเนี่ยก็ควรจะใช้ประหลอดวัดไข้ในการยืนยันว่ามีไข้หรือเปล่าค่ะ ส่วนอาการอื่นๆที่เราจะเจอได้นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าลูกไม่ค่อยยอมทานอาหาร หรือว่าเดิมเนี่ยที่เคยนอนหลับได้ต่อเนื่องแล้วก็หงุดหงิดงอแง อันนี้ก็จะเป็นอาการอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าลูกมีไข้นะคะ ในช่วงขวบแรกนะคะ อาการเจ็บปวดที่เราจะเจอได้บ่อยๆเลย ก็จะเป็นในเรื่องของทางเดินหายใจ เช่นหวัดน้ำมูกนะคะ ส่วนอาการที่สองที่เจอได้บ่อยเลยก็คือเรื่องของถ่ายเหลวท้องเสียนะคะ อันนี้คุณแม่อาจจะต้องดูลักษณะของอุจจาระ ถ้าอุจจาระมีลักษณะเป็นมูกๆมีเลือดหรือว่าสีเขียวๆนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องไปตรวจดูอาจจะมีลักษณะของการติดเชื้อนะคะ อีกอันนึงที่จะเจอได้ก็คือว่าในเด็กที่มีไข้สูงอย่างเดียวอาจจะงอแงหรือมีอาเจียนด้วยเนี่ย อีกอันนึงที่จะพบได้บ่อยเลยในเด็กช่วงขวบแรกก็คือมีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะต้องไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลถึงจะรู้นะคะเป็นถ้าเกิดว่ามีเด็ก ในช่วงขวบปีแรกไข้สูงๆงอแงก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะอาการไข้สูงแล้วชักนะคะก็จะพบได้บ่อยในช่วงห้าขวบปีแรกนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไข้สูงมาก หรือว่าอันที่สองคือมีประวัติคุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยชักตอนเด็กๆนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ไม่มีผลต่อในเรื่องของพัฒนาการตอนโตขึ้น แต่ยังไงก็ตามในตอนแรกที่เด็กมีไข้สูงแล้วชักเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือเราต้องแยกว่าไข้สูงแล้วชักนั้นเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อในเยื่อหุ้มสมองหรือระบบประสาทหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยถ้าลูกมีไข้สูงแล้วชักเนี่ยต้องรีบพาไปโรงพยาบาลทันทีเพื่อที่จะดูว่าสาเหตุชักเกิดจากอะไรนะคะ แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยถ้าลูกมีไข้สูงแล้วชักในระหว่างที่เรา นำเด็กพาไปโรงพยาบาลเนี่ยปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ควรจะทำก็คือในเรื่องของดูแลการหายใจไม่ให้เด็กมีการสำลักนะคะ แล้วก็เช็ดตัวแล้วก็ลดไข้ไปในระหว่างทางนะคะ เพื่อที่จะลดโอกาสชักซ้ำที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ
ได้ฟังหลักเกณฑ์การเลือกฉีดวัคซีนให้ลูกแล้วนะคะ นอกจากวัคซีนจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางร่างกายให้กับลูกแล้ว ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจให้กับลูกๆด้วยเช่นกันค่ะ ช่วงหน้าค่ะปอจะพาไปทำกิจกรรมดีๆที่ช่วยสร้างพัฒนาการและความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกน้อยและกับครอบครัวด้วยนะคะ จะเป็นอะไรนั้นติดตามในช่วง Happy Together ค่ะ
ขอเคียงข้างเธอไม่ห่าง อยากอยู่ข้างๆเธอ ไม่ว่านานแค่ไหน Happy Health Happy Health.